ค่ะเริ่มเลยนะคะค่ะวันนี้น้องโอมกับน้องฟลุ้คนะคะ มาร่วมงาน เรามีชื่อเข้าชิงรางวัลอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้ครับก็มาร่วมงานมายาอวอร์ดนะครับผม 2020 แล้วก็มีชื่อเข้าชิง
ครับผม ครับซึ่ง ครับก็พวกเราสองคนนะครับเป็นมีชื่อเข้าชิง
อ่า ครับผม
ซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีครับจากเรื่องด้ายแดง
นะ ครับ
Until We Meet Again ครับไปอีกหนึ่งรางวัล
ครับผม แล้วก็เป็นคู่จิ้นนะครับผม
ครับ
คู่จิ้นรางวัลคู่จิ้นเพิ่มเติมนะครับผม โอ้ยไปกันไม่ถูกเลยวันนี้ตื่นเต้นครับวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษครับผม
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ทั้งคู่ได้มาในธีมอะไรเอ่ย
โอ้โห
มาในธีมอะไรครับวันนี้
Men in Black ครับผม นะ
Men in the Black ครับผม
ใช่ครับผมเป็นแบบว่าทักซิโดหน่อยหน่อยครับผม่จะแปลกหูแปลกตา
ใช ครับ ครับ
มีกราฟิกหน่อยๆด้วย
งั้นในระหว่างรอลุ้นรางวัลนะคะขอถามเรื่องผลงานบ้างเห็นว่ามีน้องฟลุ้คมีไปรับเชิญ
ครับ
อ๋อใช่ครับตอนนี้ละครของพี่โอมนะครับผู้รัตติการ
ครับผม ละครของก็ของเรานั่นแหละก็ถือว่าเป็นของเราอยู่แล้วของพี่โอม
ครับใช่แล้ว ครับผมก็ไปเล่นรับเชิญครับไปรับบทเป็นน้ำเหนือครับผม
ครับผมน้องน้ำเหนือตอนนี้ก็ผู้ราชการก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับเราก็กำลัง ผาเมืองน้ำเหนือแล้วก็ทุกๆคนเจ้าพิรจักรเจ้าพระชินีก็กำลังแบบแก้ปัญหาทุกๆอย่างอยู่เลยอยากให้ทุกคนรอติดตามไปเรื่อยๆใกล้จบแล้วครับอีกเพียงไม่กี่ตอน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามี fan meeting เนาะของด้ายแดงแล้วก็เห็นของโอมฟลุ้คด้วย
ครับ
อ่า
อ่า
ก็สำหรับของด้ายแดงนะครับก็
ครับ
วันที่ 25 นี้เนาะครับผมของพวกเราก็จะไปขึ้นโชว์ด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับของ fan meeting ของเรา
ผู้
ครับ
ตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีเซอร์ไพรส์แน่นอนผมว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนแล้วก็ ผมว่าต้องแปลกหูแปลกตาเนาะ
ครับ
เราไม่รู้จะเราไม่ spoil ไม่ได้จริงๆอะพูดสิครับ
ใช่
แต่แอบเห็นโปสเตอร์ที่เพิ่งปล่อยมา
จริงเพราะ ครับ
ครับ
ดูอลังการมาก
โป โปสเตอร์ตัวแรกนั้นบอกว่ามันเป็นแค่น้ำจิ้มครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโปสเตอร์ที่แบบว่าเด็ดๆแล้วก็มีที่เพิ่งเราแบบว่าไปซุ่มซ้อมถ่ายกันมา
ครับ ครับผม เรามีน้ำจิ้มแล้วเราก็ต้องมีถ้วยน้ำจิ้มด้วยนะครับผมอ่า
ถูกต้องครับ
ขำกันเลย
งาน fan meeting ของเรานี่คือเมื่อไหร่นะคะ
เรียกได้ว่าประมาณเดือนหน้าช่วงปลายเดือนหน้าครับปลายเดือน
ช่วงปลายเดือนครับ ปลายเดือนหน้าครับแล้วก็จะเปิดขายบัตรนะครับผมประมาณปลายเดือนนี้สิ้นเดือนตุลานี้ครับผม
ปลายเดือนนี้ ใช่ครับ
แอบเห็น photobook
ครับ
ที่แบบแอบปล่อยภาพมาไหนเล่าพูดถึงนิดนึงสิคะ
อืม
มัน concept อะไรอ่ะเห็นคนแซว
คอนเซปต์ของพวกเรานะครับคือพวกเราบินกันไปถ่ายถึงที่สมุยเลยใช่
ครับผมที่เกาะสมุยมันมีอะไรก็มี OhmFluke ไงครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็
ซึ่งตอน
ครับผม
นี้ photobook ของเราก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตครับ
ครับก็แฟนแฟนๆทุกคนก็แบบขอบคุณมากๆเลยที่ให้การตอบรับเกินคาดมากนะครับผมแล้วก็แบบอยากเห็นแบบรูปของเราเป็นแบบว่าเหมือนวันหยุด
ครับ
วันหยุดที่เราไปเที่ยวด้วยกันก็จะเป็นยังไงไปดูรูปกัน
ใช่ ใช่ครับผม
มีคนแอบถามว่าอยากรู้ว่าคือจริงๆแล้วตั้งใจว่าคือพวกเราจะออกเป็น concept อะไร
คอนเซปต์เหรอครับ
ครับ
คอนเซปต์ของพวกเราคือจริงๆมันเหมือนกับการไปแบบว่าไปพักผ่อนหย่อนใจครับของเราก็จะมีตั้งแต่แบบ
อ่า หย่อนใจลงทะเลนั่น
ใช่ตั้งแต่แบบคอนเซปต์แบบตั้งแต่ตื่นนอนมีแบบว่าไปเที่ยวกันกติดเกาะกันมีแบบว่าดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคอนเซปต์อะไร
ครับ ติดเกาะ ดินเนอร์หรืออยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ก็จะเป็นคอนเซปต์การเล่าเรื่องราวของ OhmFluke ที่เวลาแบบไปเที่ยวแล้วแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
แฟนแฟนบอกว่าแบบรูปออกมานี่คือแบบยิ่งจิ้นกันไปให
โอ้ที่เห็นนั้นมัน
ครับ
น้ำจิ้มอีกแล้วเหรอะฮะ
น้ำจิ้มอีกแล้วนะฮะอีกนี้จะเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับผมอ๋อโอเค
<laughs> ครับผม
ครับ
และที่ลงใน photobook เนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยไหมเป็นไลฟ์สไตล์ของใครของมันไหมหรือว่าหรือทั้งสองคน
ผสมผสานกันครับผสมผสานให้
ใช่ครับ
ใครมากกว่ากัน
กลมกล่อม โอ้โหแล้วถ้าไปอย่างของให้มาเอากันก็น่าจะพอๆกันแหละครับพอๆกัน
ครับเพราะว่าด้วยความที่แบบ photobook ครั้งนี้มันเป็น photobook คู่ด้วยมันก็จะเป็นแบบว่าการสไตล์แบบของแบบOhmFluke
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ด้วยความที่เราสองคนเป็นคนชอบทะเลกันอยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะไปถ่ายที่สมุยด้วย
ครับผม
อะไรบ้างไหม มีโชว์ของเราบ้างไหมคะ
ไม่ผมไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ครับไม่มีครับผม
เหรอ เหรอฮะ
ปิดยันคอหมดเลยครับผมใช่ฮะ
รอดูแล้วกันฮะ
ครับ
โอเค
โอเค
งั้นให้น้องๆฝากเลยค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก photobook นะครับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็อีกไม่นานก็เราจะไปถึงมือแฟนๆแล้ว
ครับ ครับผม
นะผมแล้วก็ fan meeting นะครับผมทั้งสอง
ครับ
fan meeting เลยไม่ว่าจะเป็น fan meeting Until We Meet Again นะครับผมเพื่อนกับเพื่อนๆแล้วก็
ครับ
กับเราสองคนครับผม
ใช่ครับผม
fan meet คู่
ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานอื่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ